ผัดมะเขือใส่หมูสับใส่ใบโหระพาทำง่ายๆอร่อยด้วย เริ่มแรกเราเจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนนะคะ จากนั้นก็เอาหมูสับเนี่ยลงไปผัดพอคลุกคลิกนิดๆหน่อยๆ จากนั้นก็เอาน้องมะเขือที่เราหั่นแล้วเราก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ จะได้ไม่ดำเนี่ยลงไปเลยค่ะ อาจจะคนนิดๆหน่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะปรุงรสด้วยอะไรเนี่ยซอสหอยนางรมนะคะแล้วก็รสดีนะคะ หลังจากนั้นบ้านนี้จะชอบใส่พริกที่หลังเพราะเวลาใส่พริกก่อนมันจะฉุนตามด้วยน้ำเปล่าหน่อยนึง มันจะได้ทำให้มะเขือเนี่ยมีความนิ่ม หลังจากนั้นเราก็รอให้น้องมะเขือเนี่ยสุกพอประมาณ ถ้าเราดูว่าเออสุกแล้ว เราก็ใส่น้องใบโหระพาเพิ่มความหอม แล้วก็เพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาติให้กับผัดมะเขือของเราลงไป หลังจากที่เราเติมลงไปเติมตามใจชอบนะคะ บ้านนี้ชอบกินผักใบโหระพาเยอะ เพราะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย พอเราเติมใบ